สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเรื่องความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ ช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะ ก็เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ ทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะ ไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ก็ฟังหูไว้หูเนาะ ถ้าไม่ต้องใส่ใจอะไรกับมันมาก เพราะเป็นความรักแบบภาพรวมนะคะ ช่องของเมย์แบ่งวันที่ตามฝั่งตะวันตกค่ะ เลทต่างๆ เมย์ให้ไว้ใต้คลิปหมดแล้ว ลัคนาดูได้นะคะ ส่วนใครที่ดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยสำหรับความรักของชาวราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่นะคะ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนจะเป็นอย่างไร ความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด นะคะ Page of Swords นะคะ Eight of Cups นะคะ Three of Swords ว้าว Nine of Swords อ่า Nine of Swords โอเค บางคนคุณอาจจะเพิ่งหันหลังจากอะไรบางสิ่งบางอย่างมานะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณค่อนข้างจะ คือค่อนข้างจะหัวดื้อหัวรั้นพอสมควรนะ ชาวราศีเมถุนนะคะ Queen of Cups นะคะ ไพ่ Death The Star Five of Coins กับไพ่ The Sun โอเค คุณน่าจะเพิ่งผ่านการเลิกลาอะไรบางสิ่งบางอย่างมานะคะ น่าจะเป็นการการที่คุณหันหลังออกมาเอง เพราะว่าคุณอาจจะเหนื่อยกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ ที่มันทำให้คุณเสียใจ ว่าทำให้คุณผิดหวังกับมันอยู่ตลอดเวลาสำหรับคนโสดนะ คุณน่าจะเพิ่งโสดค่ะ Nine of Swords ขึ้นมา คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจอยู่บ่อยครั้ง คิดจะมาก็มา คิดจะไปก็ไป เป็นคนที่สร้างความทุกข์ให้กับคุณเหลือเกินนะคะ เหมือน เหมือนคุณทุกข์กับเขามาก เหมือนคุณเหนื่อยกับเขามากนะคะ จนคุณตัดสินใจที่จะจบแล้วเดินออกมา เพราะเป็นไพ่ Eight of Cups กับไพ่ Death ขึ้นมา ไพ่ของการหันหลัง ไพ่ของการจบนะคะ ไพ่ของการจบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเหนื่อยล้า ถามว่าอยากจบไหม มันเหมือนจริงๆก็ไม่ได้อยากจบหรอกค่ะ แต่มัน แต่มันเหนื่อยเกินกว่า แล้วก็มันก็เสียใจเกินกว่าที่จะแบกมันไว้ หรือว่าที่จะอยู่ตรงนี้นะ เป็นช่วงเวลาที่คุณเองก็ยังไม่รู้สึกโอเคกับตัวเองนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังฮีลตัวเองพอสมควร กำลังรักษาแผลใจ จริงๆมีคนเข้ามาหาคุณนะ แต่ไม่รู้สึกว่าคุณยังไม่เปิดรับใครในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก Queen of Cups ขึ้นมานะคะ เจตนาของคนนี้ แม้ว่าเขาก็เข้ามาดีนะ เขาก็เข้ามาชอบคุณ แต่ว่าคุณยังไม่สามารถที่จะละทิ้ง อะไรเก่าๆ ความเสียใจเก่าๆ ความผิดพลาดเก่าๆ ที่มันเคยเกิดขึ้นมาในอดีต ซึ่งมันน่าจะเพิ่งเกิดขึ้น แล้วคุณยังไม่สามารถที่จะจะทำใจลืมมันได้นะคะ ต่อให้คนนี้เข้ามาแค่ไหน หรือว่าเขาพยายามที่จะเข้ามาชัดเจนกับคุณแค่ไหน สิ่งที่คุณทำได้คือคุณก็ผลักเขาออกอยู่ดีนะคะ ไพ่ Knight of Swords หรือเป็นไพ่ The Sun อารมณ์ของคุณช่วงนี้นะ มันจะเหมือนคนที่อยู่ในช่วงที่ว่าทุกข์จนแทบจะไม่เห็นแสงสว่าง ทุกข์จนมองไม่เห็นว่าในอนาคตอ่ะ มัน มันจะมี มันมีโอกาสที่คุณจะมีความสุขหรือสมหวังกับความรักได้อยู่ไหม จริงๆแล้วมีโอกาสนะคะ ไพ่ Knight of Swords กับไพ่ The Sun ขึ้นมา คุณแค่คิดไปเองแหละว่าคุณ ว่าคุณไม่สามารถที่จะรักใครได้แล้ว หรือไม่สามารถที่จะเจอรักที่ดีได้ จริงๆพระอาทิตย์มันยังขึ้นทุกวันของมันนะคะ แต่ว่าคุณเองมากกว่าที่ไปปิดใจคุณน่ะปิดไม่มองเห็นว่ามันขึ้นจริงๆแล้วพระอาทิตย์มัน มันตกแล้วมันก็ขึ้นของมันทุกวัน มันก็เหมือนกับชีวิตคนเราอะค่ะ ที่มันมีขึ้นมีลงมีเลิกลา เดี๋ยววันอีก เดี๋ยวอีกวันหนึ่งพระอาทิตย์ก็ขึ้น เนาะ คือตอนเนี้ยสิ่งที่เมย์เห็นจากไพ่นะ ล้วนๆเลยคือคุณอาจจะอยู่ในจุดที่บางทีอาจจะแย่ที่สุดแล้วก็ได้ แต่เมย์อยากจะให้กำลังใจนะ เพราะว่ายังไพ่มีไพ่เดอะซันขึ้นมานะคะ พระอาทิตย์มันขึ้นทุกวันค่ะจำไว้จำคำนี้ว่าพระอาทิตย์ขึ้นทุกวัน ดังนั้นโอกาสดีๆชีวิตใหม่ของคุณก็รอคุณอยู่ทุกวันเหมือนกัน สมมติวันนี้คุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ตื่นมา สมมติพรุ่งนี้ตื่นมาก็ยังไม่พร้อม อีก อีกวันต่อไปตื่นมาก็จะก็รอจนกว่าวันที่คุณจะพร้อมอะค่ะ เพราะยังไงพระอาทิตย์มันก็ขึ้นทุกวันถูกไหม โอกาสมันก็ยังมาหาคุณทุกวัน ตราบใดที่คุณยังตื่นมาแล้วคุณยังมองเห็นพระอาทิตย์อะ ไม่ว่ามีโอกาสที่ยังไงที่ร้อยทั้งร้อยยังไงคุณก็มีโอกาสที่ได้เจอความรักที่ดีนะสำหรับชาวราศีเมถุนนะ ส่วนคนที่มีคู่เหมือนกันนะคะ ส่วนคนโสดทั้งคนมีคู่ ไม่ว่าคุณเพิ่งผ่านช่วงเวลาของความยากลำบากมาในอดีตนะคะ สถานการณ์คล้ายๆกันทั้งคนโสดคนมีคู่ ดูแล้วคุณน่าจะผ่านเรื่องที่เสียใจมากๆเหมือนกัน อยู่ในจุดที่แย่ที่สุดมันเหมือนกันทั้งคู่นะคะ เอาเป็นว่า ถ้าคุณตัดสินใจที่จะจบมันจริงๆนะคะ ความรักที่ดีรอคุณอยู่ อย่าเพิ่งท้อนะคะ อย่าเพิ่งคิดว่าคุณไม่สามารถจะเจอความรักที่ดีได้ บางทีมันอาจจะหมายถึงเก้าดาบค่ะ อาจจะหมายถึงการที่คุณกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ซะมากกว่านะคะ อาจจะกลัวที่จะผิดหวังเหมือนเดิมมากซะมากกว่าการที่คุณ อืม จะ จะไม่เชื่อว่าความรักมันมีจริง จริงๆแล้วว่าคุณเชื่อนะ คุณเชื่อแต่แค่ตอนนี้คุณยังอยู่ในจุดที่ ที่คุณยังไม่สามารถจะ จะมองเห็นความเชื่อตรงนั้นได้ ไม่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เมย์ เมย์ไม่ได้บังคับให้คุณว่าคุณจะต้องดีขึ้นในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ รักษาตามอาการค่ะ เมย์จะ ถ้าใครดูดวงส่วนตัวกับเมย์ ทุกคนจะรู้ว่าแบบเมย์จะบอกว่ารักษาตามอาการ ถ้าวันนี้ไม่ไหวไม่เป็นไร นอนจมน้ำตาให้เต็มที่ร้องไห้มันไปเลยค่ะ แต่ไม่ขออย่างเดียวอย่าคิดสั้น ขออย่างเดียวอย่าทิ้งชีวิตที่พ่อแม่เราดูแล เบ่งคลอดออกมา คืออุ้มท้องมาเก้าเดือนนะคะ อย่าทิ้งมัน อย่าทิ้งเพราะแค่คนคนเดียวที่เขาไม่ได้เห็นค่าความรักของเรา เรายังมีคนอื่นที่รักเรา เพื่อนพ่อแม่คนอื่นที่ยังคอยของเรา อย่างน้อยอะ ไม่มีเพื่อน เพื่อนไม่รัก พ่อแม่ไม่รัก ถ้ามีเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็หมาแมวก็ได้ มันก็รักเราถูกไหมคะ ถ้า ถ้าสมมติถ้าเราไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ใครจะดูแลมัน ถูกไหมอ่ะ นี่แค่ในกรณีนะ แค่ในกรณีคนที่รู้สึกว่าอยู่ในจุดที่ดาร์กที่สุด อยู่ในจุดที่แย่ที่สุด เมย์ขออย่างเดียวว่า แย่เท่าไหร่แย่ได้นะคะ เสียใจเท่าไหร่ร้องไปเลย ร้องไปเลย ร้องให้เต็มที่ ดีขึ้นเมื่อไหร่ เมื่อนั้นเราค่อยก้าวออกมา ค่อย ค่อยดึงตัวเองขึ้นมา จมให้เต็มที่ค่ะ เหมือนคนจมน้ำอะ จมให้เต็มที่ จมไปเต็มที่เลย จมให้ดิ่งแบบให้ถึงจุด จมพอเมื่อไหร่เราค่อยขึ้นมา โอเคไหม พอเมื่อไหร่เราค่อยขึ้นมาค่ะ แสงอาทิตย์ยังยังรอคุณอยู่ ความสุข ความสำเร็จ ความ ความรักดีๆรอคุณอยู่ แล้วเป็นไพ่เดอะซันปิดท้ายบอกเลยว่าดีมาก แต่ตอนนี้คุณแค่อาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะเห็นหรือยังไม่เห็น หรือยังไม่เห็นโอกาสนั้นแค่นั้นเอง คือยังไม่รู้สึกว่า ยังไม่รู้สึกว่าพร้อมอะไรนะ แต่เท่าที่เมย์ดูดีนะ เอาเป็นว่า ถ้าใครแย่จริงๆนะคะ แย่จริงๆเฉพาะชาวราศีเมถุนนะ แย่จริงๆ ไม่จำเป็นต้องดูดวงกับเมย์ก็ได้ ทักเมย์มา เมย์เป็นเพื่อนฟังได้ เมย์เป็นเพื่อนคุย คือคงไม่ได้เป็นเพื่อนคุยแก้เหงานะ คือเมย์รับฟังให้ได้นะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียเงินสักบาท ไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาทเนาะ <coughs> มีปัญหาอะไร อัดคลิปเสียงส่งมาเลย เมย์ฟังให้ได้นะคะ ถ้าสมมติไม่มีใครเข้าใจคุณจริงๆ อย่างน้อยเราก็อาจจะไม่ได้รู้จักกัน แต่ว่า เมย์ยินดีรับฟังนะสำหรับใครที่มีปัญหาและคนที่แย่จริงๆนะคะ โอเค มา ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีเมถุนสำหรับคนที่ ไม่ใช่ไม่คนสิสำหรับความรักของชาวราศีเมถุนนะไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ Loyal Heart Soulmate TikTok อื้อหือไพ่คำแนะนำสวยงามมากนะคะ Royal Heart กับ Soulmate คนที่จริงใจจริงจังกับคุณ คนที่รักคุณคนเดียว คนที่เป็นของคุณคนเดียว เขารอคุณอยู่นะ มันแค่ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นค่ะ อะไรที่มันผิดไปพลาดไปไม่เป็นไร คุณอาจจะอยู่ในจุดที่แย่ที่สุดแล้ว คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังที่สุดแล้วกับความรักครั้งนี้กับคนคนนี้ แต่ไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งแย่นะ เพราะไพ่เดือดซันขึ้นมานะคะ ความรักได้ดีคนที่เป็นคู่ของคุณ คนที่คู่ควรกับคุณน่ะ คนที่เขาจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์กับคุณ แค่คนเดียวอ่ะ เขารอคุณอยู่ มันแค่รอเวลาเท่านั้นเองค่ะ แค่รอเวลาเท่านั้น อดทนนะ ชาวราศีเมถุน โอเค ก็ใครที่แย่จริงๆเมย์ขอให้ผ่านนั้นกันไปได้นะคะ ก็ใครที่ ไม่มีเพื่อนคุยหรือไม่มีคนเข้าใจก็ ก็แอดไลน์เมย์มาก็ได้ในใต้คลิปนะคะ ไม่ต้องดูดวงกับเมย์ ถือว่าเป็น เป็นเพื่อนคอยรับฟังแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ